ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องจิรวัตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็สิพามา เบิ่งงัว วันนี้สิพามาอัปเดตงัวนะครับนี่ก็เป็นงัวน้อย งัวแม่สาวน้อยนะครับ นี่นะครับ หนางาม ตัวนี้เป็นงัวแม่ลูกนะครับ แม่กับ เป็น แม่ตัวนี้นะครับของงัวตัวนี้ นี่นะครับ นี่ก็เป็นแม่เขานะครับ ให้ลูกดีมากนะครับงัวแม่นี่ นี่นะครับเป็นงัวไทย งัวไทยนะครับสะดือบ่มีแต่ว่าลูกออกมานี่คืองามมาก นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมแม่ลูกคู่นี้ก่อน นี่นะครับ สวยงาม ส่วนสูงก็น่าจะประมาณ90เซนนะครับงัว90เซนบ่ก็น่าจะเมตรกว่านะครับบั้นท้าย เท่าที่ดูนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็น มืดๆแน่แล้ว น่าสิค่ำแน่ นี่นะครับซุปเปอร์แบ็ค ว่าแม่สาวสีน้ำตาล นี่นะครับงามหลาย นี่ก็เป็นแม่ลูกนะครับแม่จะ ผอมๆหน่อยเห็นโค้ง นี่ก็ลูกนะครับลูกนี่สีแดง แดงสดมาก แม่ลูกคู่นี้ก็เดี๋ยวผมจะ เปิดราคาไว้นะครับ เดี๋ยวหนูขึ้นไปหาแม่กัน โอ้งามหลายงามอีหลี เห็นแล้วอยากเอาเลี้ยงไว้นะครับ บ่แม่นแม่นี่นะครับนี่ลูกแม่นี่ ตัวนี้สนนราคาไว้ 60,000 กว่านะครับ งัว 60,000 กว่าเป็นงัวแม่ลูก นะครับ ตัวนี้ซุปเปอร์แบ็ค ซุปเปอร์แบ็คนี่ก็ ถ้าสนใจก็ สอบถามหลังไมค์นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าราคา เปิดอยู่บ้านก็เปิด อยู่ทางอื่นมันต่างกันนะครับราคาหน้าคอกจะได้ถูกกว่าแต่ว่าถ้าไปเปิดทางอื่นก็คือ ค่าขนส่งค่าอิหยังหลายอย่างนะครับ ถ้ามาเอาหน้าคอกก็จะได้ถูกแน่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับแต่ว่าเสียดายมากนะครับที่บ่ได้ ถ่ายแม่ลูกงัวหูนะครับ แม่ลูกงัวหูที่ผมเคยเว้าในคลิปก่อนๆนะครับก็ ตัวนั้นก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ สวยนะครับ แต่ว่าอยู่ทางบ้านนะครับงัวหูเขาสิบ่ค่อยนิยมกันแต่เขาสินิยมบราหมันนะครับ แต่ว่าพอมาถึงก็คือได้ขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นคอกงัวใหญ่แน่ สำหรับคอกงัวน้อยหรืองัวแม่สาว หัวโล้นนะครับจะอยู่อีกคอกนึงนะครับ ตัวหันก็ได้เอาออกไปแล้วคอกนึงในตัวนึง นี่นะครับ ซุปเปอร์แบ็คเดี๋ยวอยากให้ย่างเป็นเสือกบ่เนาะ นี่นะครับ สีบักตาลสุกนะครับ เป็นงัวสีบักตาลสุก ส่วนสูงก็ 120 บวกนะครับ 120 บวก สีบักตาลสุก มันก็เป็นจะมืดแล้วนะครับ กล้องสิบ่สวยปานใด ดูเป็นภาพแตกๆ นะครับ บ่ละเอียด <laughs> เดี๋ยวนี่ให้ดูตัวนี้ก่อน แม่สาวซุปเปอร์แบล็ค ตันดีครับ <laughs> อ้วนตุ๊ปุไข่อึงลึง นี่นะครับ ใครสนใจก็สอบถามนะครับ ติดต่อ ID ไลน์ได้ อยู่ใต้คลิปนะครับ ว่าอยากเอาออกไปข้างนอกก็คือ <laughs> มันยากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวผู้น้อย ตัวนี้งัวผู้น้อย เป็นลูกของแม่ตัวนี้นะครับ ลูกแม่งัวไทย งัวไทยให้ลูกงาม แต่ว่าผมมักอีหลี นี่ตัวนี้ ลูกของแม่นี่นะครับ โอ้ กล้องภาพอยากสิแตกๆ แน่นะครับ เดี๋ยวกับเบิ่งเอานะครับ ขออภัยนำนะครับ ภาพอาจจะบ่สวย อาจจะบ่ชัดนะครับ คอกนี่ก็เหลืองัวใหญ่นะครับ งัวใหญ่กับงัวแม่ลูก ก็อีกคอกก็คือคอกงัวแม่สาวโล้นนะครับ งัวผู้ก็มี นี่นะครับ ซุปเปอร์แบล็ค เดี๋ยวเอาไว้มื้ออื่นนะครับ ถ้าหากยังบ่ทันมีคนมารับไปเลี้ยงต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาถ่ายทางนอกให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิงามส่ำใด แม่นี่ก็บ่สูงปานใดนะครับ ผมสูง 170 กว่านะครับ ตัวนี้ก็สิเพียงหว่างท้องผมพอดีนะครับ ผมสูง 178 เซน นี่ก็ลูกนะครับ ตัวนี้ก็เหลือแต่ซุปเปอร์แบล็คแม่สาว ผมสิว่าผมจะเอาย้ายคอกนะครับ ไปอยู่กับงัวแม่โล้นนะครับ ตัวนี้งามอีหลีตัวนี้ ดำ สีบักตาล แต่ว่าถ้าได้ถ่ายแสงเข้าดีๆ นี่คือ โอ้ย งามครับ สีบักตาลนะครับ สวยงาม บราห์มันกับงัวไทยนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กับช่องธีรวัฒน์ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวสิอัพคลิปมาให้ดูเรื่อยๆ นะครับ หากใครสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ งัวแม่ลูก ผมว่าอยากถ่ายเป็นปกคลิป <laughs> ถ่ายบ่งามนะครับ โอ้ย หามุมบ่ได้เลย เดี๋ยวพ้อกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แม่ลูกนะครับ